ก็ขอสวัสดีพี่ๆน้าๆนะครับ มื้อนี้ผมจะพามาเบิ่ง 452 กับ 457 นะครับ ตัวนี้นะครับ 452 นะครับ ปืนปลอดภัยนะครับ ปืนปลอดภัย ปืนเคลียร์นะครับ ปืนมีทะเบียนครอบครองถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ตัวนี้ 452 นะครับ ความแตกต่างหลายอย่างแฮงนะครับ หลายแฮงนะครับ นี่ ความแตกต่าง ตัวไม้ขอบนี่ก็หนากว่า 457 จะหนากว่า 452 นี่จะบางนะครับ บางกว่านะครับ เบิ่งแล้วบางกว่านะครับ บาง แต่ว่า 457 นี่หนาแฮงนะครับ ตัวพานท้ายนี่หนากว่า 452 นะครับ 452 นี่จะบาง คนละอย่างเลยนะครับ บางกว่ากันหลายนะครับ ตัวนี้ เบากว่านะครับ น้ำหนักก็เบากว่านะครับ ความแตกต่างหลายหลายแฮงนะครับ วิธีถอดลูกเลื่อนก็นี่ครับ ตัวเซฟก็นี่ครับ ผมเบิ่งใกล้ๆ ตัวเซฟของ 452 จะเซฟแนวนี้นะครับ นี่ แต่ว่าของ 457 นะครับ 457 จะเซฟแบบนี้นะครับ นี่ 457 นี่ครับ นี่ ปืนปลอดภัยนะครับเด้อ บาดนี้ 452 จะถอดตัวนี้บ่ได้นะครับ นี่ 452 จะถอดตัวนี้บ่ได้นะครับ ถอดไม่ได้นะครับ แต่ว่า 457 นี่ ถอดได้นะครับ นี่ มันจะมีน็อตอยู่ข้างในนะครับ ถอดได้นะครับ ปลายเกลียวกัน แต่ว่าความหนัก 457 จะหนักกว่านะครับ ตัวนี้ 457 เทรนนิ่งนะครับ นี่ครับ ก็มีน้าๆ เพิ่นถามเข้ามานะครับ ถ้าเวลาผมไปสับปลา ผมว่าเอาเปรียบปลานะครับ ถ้าน้าๆ ได้ใช้นะครับ น้าๆ สิสับศูนย์เปิดหรือจะติดกล้องนะครับ นี่นะครับ สิใช้แบบศูนย์เปิด ถ้าศูนย์เปิดสับในระยะ 40-50 เมตรนี่ มันก็ยากนะครับเนาะ คือผมก็ คือถ้าคนมีอายุแล้ว มันก็สายตามันก็จะบ่คมส่อหนุ่มๆ นะครับ ตอนหนุ่มๆ นี่สับศูนย์เปิดได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมก็สับบ่ได้นะ ก็สายตามันก็บ่คือน้อยหนุ่มนะครับ น้อยหนุ่มมันชัดแจ๋วเลยครับ <laughs> แต่ว่าคุมื้อนี้บ่ได้นะครับ ต้องใช้ตัวช่วย เหมือนต้องใส่กล้องนะครับ นี่ครับ สองตัวนะครับ ตัวนี้ใส่ของ Recovery นะครับ ตัวนี้ของ Bushnell นะครับ คนละตัวนะครับ ตัวนี้รุ่น 452 บ่ต้องห่วงนะครับ ว่าอายุนานปานใดนะครับ ตอนนี้มาถึงฮอด 457 นะครับ 452 455 455 ไผอยากเบิ่ง 455 มีนะครับ จากัวนะครับ 455 455 ของจากัวนี่จะบ่มีปลายเกลียวนะครับ 455 ถ้า 457 มีนะครับ ของจากัวนะครับ นี่นะครับ สมัยก่อนนี่ผมใช้ตัวนี้ครับ สับปลาชะโดนะครับ 452 นะครับ ผู้ใดเบิ่งในช่องแดงของผมจะเห็นนะครับ แต่ก่อนนี่ก็ยุคพัฒนาก็บ่ทันได้พัฒนาปานใดเนาะครับเนาะ อันสมัย 10-20 ปีที่แล้วนะครับ ใช้ตัวนี้สับนะครับ นี่นะครับ มีน้าๆ ถามกันเข้ามานะครับ กับความแตกต่างกับ แต่ข้อมูลส่ำนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ พี่ๆ น้าๆ ที่เข้ามารับชมให้กำลังใจนะครับ